ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
เจ้ารู้ไหมว่าสำนักถังจะมีปัญหาขนาดไหนถ้าสหพันธ์รู้ว่ามีคนใช้ความพิโรธของพระเจ้าในโลกโต้หลัวหวังเทียนอยู่พูดด้วยความโกรธมันจะสร้างปัญหาให้กับสถาบันการศึกษามากแค่ไหนสิ่งนั้นสามารถนำมาใช้แบบไม่เป็นทางการได้มีอะไรผิดปกติกับสมองของเหมิงเฟยและถังเหมาหรือไม่ทำไมพวกเขาถึงมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า หลานซวนอยู่กล่าวอย่างไม่แน่นอนข้าเกรงว่าท่านต้องถามพวกเขาสองคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้ายังกล้าเถียงอีกงั้นเหรอหวังเทียนอยู่จ้องมองที่หลานซวนอยู่และแรงกดดันอันแข็งแกร่งก็กระทบใบหน้าของเขาทันที หลานซวนอยู่ก้าวถอยหลังด้วยรอยยิ้มขอโทษบนใบหน้าของเขาแต่เขาก็ยังอดทนได้การปรับปรุงพลังทางจิตวิญญาณในอาณาจักรวิญญาณได้เพิ่มความต้านทานทางจิตของเขาให้แข็งแกร่งขึ้นมาก หน้าอกของหวังเทียนอยู่กระเพื่อมอย่างรุนแรงทำไมต้องใช้มัน บอกเหตุผลให้ข้าฟังหน่อย หลานซวนอยู่กระพริบตาความคิดส่วนใหญ่เป็นการทดลองจริงๆอย่างไรก็ตามความพิโรธของพระเจ้าไม่ได้ถูกใช้งานมานับพันปีแล้วข้าเกรงว่าสิ่งนี้จะหมดอายุแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่ทำงานเมื่อข้าไปปฏิบัติภารกิจทางทหารนั่นคงเป็นปัญหาใหญ่มาก ยิ่งกว่านั้นข้ารู้ว่าพื้นที่ในโลกโต้หลัวพิเศษของสถาบันการศึกษาของเรานั้นไม่ได้ยึดติดกับโลกโต้หลัวโดยรวมสหพันธ์ไม่ควรค้นพบสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ได้ แต่ข้าไม่รู้จริงๆว่าโลกเสมือนจริงจะถูกทำลายด้วยอาวุธอันทรงพลังนี้ได้ มันจะปลอดภัยใช่ไหมที่จะต้องต่อสู้กับเรือรบในอวกาศ นั่นจะแตกต่างแค่ไหนมันค่อนข้างซับซ้อนเจ้าวางแผนที่จะใช้ความพิโรธของพระเจ้าจริงๆงั้นหรือหวังเทียนอยู่มองไปที่หลานซวนอยู่และไม่รู้ว่าจะพูดอะไร หลานซวนอยู่กล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเพื่อประโยชน์ของสหพันธ์ข้าจะไม่หลบเลี่ยงหน้าที่นี้ ข้าต้องยกย่องเจ้าด้วยไหมหวังเทียนอยู่เกือบจะตบเขาแต่เมื่อพิจารณาว่ามีใครกล้าตบเขาได้หรือไม่เขายังคงอดทนกับหลานซวนอยู่ต่อไป ท่านรองปรมาจารย์หวังไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ใช้มันโดยไม่ยั้งคิดนอกจากนี้ดูเหมือนว่าบางทีการเปิดคลังแสงต้องห้ามนั้นต้องใช้กุญแจจากท่านปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรของเราด้วย ดังนั้นหลานซวนอยู่ยิ้มเล็กน้อยอย่างน้อยก็ในมุมมองของหวังเทียนอยู่ก็ชัดเจนขึ้นมา ออกไปจากที่นี่ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีกเพื่อไม่ให้ตัวเองโกรธมากไปกว่านี้หวังเทียนอยู่จึงตัดสินใจไล่เด็กคนนี้ออกไป เมื่อเห็นว่าเขาผ่านการทดสอบแล้วและเขาจะเป็นคนที่ไม่วิ่งหนีอันตรายใดๆหลานซวนอยู่จึงหันหลังกลับและวิ่งออกไป หยุดก่อนหวังเทียนอยู่หยุดเขาอีกครั้งหลานซวนอยู่รีบหันกลับมาและยิ้ม เจ้าไปพบผู้อาวุโสซูก่อนเขามีอะไรจะคุยกับเจ้าติดต่อหาเขาก่อนนอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การต่อสู้ของเจ้าในวันนี้ความสามารถของเจ้าในทุกด้านก็ดีขึ้นแล้ว แต่ในแง่ของทักษะการต่อสู้เจ้าต้องทำงานให้หนักขึ้นอีก ความแข็งแกร่งของเจ้ายังสะสมได้ไม่เต็มที่อย่าดูถูกทักษะการต่อสู้ทักษะการต่อสู้ที่ทรงพลังเท่านั้นที่จะทำให้เจ้าใช้ประสิทธิภาพการต่อสู้อย่างเต็มที่ แม้จะอยู่ในระดับสุดยอดข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้าในเรื่องนี้เจ้าสามารถขอคำแนะนำจากผู้อาวุโสถังได้ ขอบคุณท่านอาจารย์หลานซวนอยู่โค้งคำนับหวังเทียนอยู่อย่างจริงใจจากนั้นหันหลังกลับและรีบวิ่งหนีไป การทดสอบเลือดสิ้นสุดลงหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสามคนผ่านด่านที่สามได้ ใช่สามคนนอกจากเจียอยู่และหลานซวนอยู่แล้วยังมีอีกหนึ่งคนคนที่สามตายพร้อมกับราชทินนามพรหมยุทธ์คล้ายกับสถานการณ์ของเจียอยู่แต่กระบวนการต่อสู้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง กิเลนสวรรค์ของทังยูเกอร์เก้าตัวตายในระหว่างต่อสู้และตัวสุดท้ายระเบิดตัวเองพร้อมทังยูเกอร์ทำให้ราชทินนามพรหมยุทธ์เสียชีวิตได้แต่เธอก็ต้องสละชีวิตไปด้วยเธอต้องอยู่ในอาการโคม่าในโลกแห่งความเป็นจริงหลังการต่อสู้ระยะหนึ่ง มีคนสามสิบเอ็ดคนที่ผ่านด่านที่สองของการทดสอบเลือดและมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ล้มเหลว แต่ทั้งสองคนก็ต่อสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายสาเหตุที่ทั้งสองคนไม่ผ่านก็เพราะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาเองไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้กับคนเป็นกลุ่มและเนื่องจากเขาทั้งสองคนยังไม่มีแกนวิญญาณและไม่สามารถต่อสู้ระยะยาวได้พวกเขาจึงล้มเหลว ไม่มีใครอ่อนแอและไม่มีใครกลัวชั้นเรียนทดลองสงครามอวกาศใช้ประสิทธิภาพโดยรวมที่แข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาสมควรที่จะเข้ารับการศึกษาที่ลานด้านใน หลังจากกลับมาที่หอพักแล้วหลานซวนอยู่ได้สรุปข้อได้เปรียบและผลเสียของการต่อสู้ในวันนี้อย่างรอบคอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีที่เขาตอบสนองเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันจากผู้แข็งแกร่งระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ โดยรวมแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแต่อย่างที่หวังเทียนอยู่พูดเขาขาดพลังโจมตีที่ระเบิดได้ในการต่อสู้จริง สิ่งนี้ไม่ชัดเจนเมื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันพลังโจมตีอันทรงพลังของง้าวสวรรค์แห่งห้วงลึกที่ไม่สนใจการป้องกันจะช่วยชดเชยด้านนี้ได้ แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ระดับที่สูงกว่า ปัญหาก็จะเกิดขึ้นคู่ต่อสู้มีพลังมากจนเขาไม่สามารถโจมตีด้วยง้าวสวรรค์แห่งห้วงลึกได้ ท้ายที่สุดแล้วง้าวสวรรค์แห่งห้วงลึกยังคงเป็นอาวุธที่ใช้ได้ดีในระยะประชิด เขายังมีทักษะการต่อสู้บางอย่างมังกรทองทะยานฟ้าและมังกรทองเขย่ากาเป็นทักษะการต่อสู้ที่สามารถระเบิดพลังการโจมตีได้ดีแต่แค่นี้ดูเหมือนจะไม่เพียงพออย่างน้อยจากมุมมองของพลังโจมตีก็ยังไม่เพียงพอ เขาติดต่อผู้อาวุโสซูซึ่งบอกเขาว่าพรุ่งนี้เขาจะมาพบเขา เมื่อจะติดต่อกับถังวูหลินหลานซวนอยู่ลังเลแต่ไม่มีทางเลือกท่านลุงเลิกกำลังช่วยอาจารย์นาน่ารักษาตัวอยู่ เขาได้รบกวนเธอไปแล้วครั้งหนึ่งและไม่อยากรบกวนเธออีก หลานซวนอยู่นั่งอยู่ในห้องทำสมาธิหยิบหอกมังกรทองที่ถังวูหลินมอบให้เขาออกมาและวางมันไว้บนขาของเขา ลวดลายมังกรปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของหอกสองปลายนี้และใบมีดสีทองที่ปลายทั้งสองข้างก็เปล่งแสง และเงาอันมืดมิดออกมาออร่าอันดุร้ายกำลังปรากฏขึ้น นี่เป็นของขวัญจากท่านลุงเล่อหลานซวนอยู่ใช้มือลูบพื้นผิวหอกเบาๆและรู้สึกได้ถึงลมหายใจของหอก ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นอาวุธระดับสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังและรัศมีอันดุร้ายที่มีอยู่ทำให้หลานซวนอยู่รู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับมันแล้วง้าวสวรรค์แห่งห้วงลึกนั้นมีความยับยั้งชั่งใจและลึกซึ้งมากกว่า แต่รัศมีของหอกมังกรทองนั้นดูร้ายและใกล้ชิดกว่ามันเป็นความรู้สึกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา ตอนที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า สื่อสารผ่านหอกมังกรทอง เมื่อสัมผัสหอกมังกรทองจิตใจของหลานซวนอยู่ก็ค่อยๆจมลงหอกในมือของเขาสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวครู่ต่อมาจิตวิญญาณของหลานซวนอยู่ก็แข็งตัวและการมองเห็นของเขาก็พร่ามัวเขาประหลาดใจที่พบว่าดูเหมือนเขาจะเข้าสู่อีกมิติหนึ่ง ที่นี่เหมือนห้องโถงที่ว่างเปล่าซึ่งมีเสาหินขนาดใหญ่ทั้งสองด้านสูงหลายสิบเมตรเนื่องจากแสงที่มืดสลัวเขาจึงไม่สามารถมองเห็นโดมได้ชัดเจน มีความรู้สึกของการบีบบังคับที่มองไม่เห็นในห้องโถงนี้ สถานที่นี้คือที่ไหนหลานซวนอยู่มองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัวและในขณะนี้เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นซวนอยู่เมื่อเจ้ามาที่นี่เจ้าต้องเข้าสู่สมาธิพร้อมกับหอกมังกรทองแล้ว จึงจะรู้สึกถึงหอกมังกรทองได้อย่างแท้จริงช่วงเวลานี้ข้ามอบหอกมังกรทองแก่เจ้าแล้ว ถึงแม้ง้าวสวรรค์แห่งห้วงลึกจะมีพลังมากกว่าหอกมังกรทองมาก เพราะมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดเทพที่หายากอย่างยิ่ง เสียงนั้นเป็นของถังวูหลิน เมื่อได้ยินเสียงของเขาหลานซวนอยู่ก็รู้สึกโล่งใจทันที สำหรับพวกเราที่เป็นวิญญาจารย์เมื่อต่อสู้เราพึ่งพาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเราเองมากขึ้นด้วยการพัฒนาของโลกวิญญาจารย์ มันได้พัฒนาอาวุธวิญญาณตั้งแต่ยุคในรุ่นปู่ของเจ้าไปจนถึงการปะทะกันของทวีปสุริยันจันทรา การบุกรุกของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้นำเครื่องมือวิญญาณมาสู่โลกแห่งวิญญาจารย์ จากนั้นก็มาถึงหุ่นจักรกลและชุดเกราะต่อสู้เมื่อเป็นเวลาหลายพันปีแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมากมายแต่สิ่งเดียวที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคือรากฐานของวิญญาจารย์ยังคงเป็นพลังหลักของเขาเอง ความทรงจำของข้าค่อยๆฟื้นคืนมาถึงแม้จะยังจำทุกอย่างในอดีตได้ไม่หมด แต่ข้าก็นึกถึงเรื่องสำคัญต่างๆได้มากมายแล้ว ที่ผ่านมาข้าไม่เต็มใจที่จะนึกถึงเรื่องราวในอดีตอาจเป็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตมันเจ็บปวดเหลือเกินสำหรับข้าขณะนั้น แม่ของเจ้าและข้าอยู่คนละฝั่งกันเธอเป็นผู้นำของสัตว์วิญญาณและเป็นราชาที่แท้จริงของสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณใกล้จะสูญพันธุ์ภายใต้การปราบปรามของมนุษย์เราความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่าพันธุ์จึงไม่ดีนักจึงเกิดการต่อสู้ระหว่างสองเผ่าพันธุ์และเพราะว่าแม่ของเจ้าตกหลุมรักข้า เธอจึงยอมตายมากกว่าที่จะทำร้ายข้าในวินาทีสุดท้ายในขณะนั้นแม้ว่าเราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดอยู่แล้ว ตอนนั้นเรายังไม่สามารถเปลี่ยนปัญหาความขัดแย้งระหว่างสองเผ่าพันธุ์ได้ก่อนเราจะจากไปข้าฝากข้อความไว้บอกพันธมิตรของเราว่าข้าหวังว่าพวกเขาจะสามารถปล่อยให้สัตว์วิญญาณและมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติในวันข้างหน้าได้ การสิ้นสุดของยุคนั้นจบลงด้วยโศกนาฏกรรมของแม่เจ้าและข้าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเธอมีเจ้าอยู่แล้วถ้ารู้ข้าคงจะยอมทรยศต่อคนทั้งโลกดีกว่าที่ทำในตอนนั้นและข้าจะไม่ปล่อยให้เธอถูกทำร้ายแม้แต่ปลายเล็บแต่ตอนนี้เมื่อข้าค่อยๆฟื้นความทรงจำข้าค่อยๆพบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเราในตอนนั้นข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะบอกว่าข้ารักเธอด้วยซ้ำหมื่นปีแล้วเราทำให้เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานมาหมื่นปีแล้วข้าขอโทษจริงๆหลังจากได้ยินเช่นนี้ดวงตาของหลานซวนอยู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงจริงๆแล้วเขาไม่เคยโทษอาจารย์นาน่าหรือลุงเล่อเลยหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาคอยติดตามและช่วยให้เขาเติบโตอย่างแข็งแกร่งแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ทางสายเลือดของพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังมาพบเจอกันได้เมื่อฟังคำพูดของถังวูหลินเขาก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดเพียงไม่กี่คำและจากไปหลังจากพบเขาในวันนั้นแม่ของเจ้าตกลงไปที่ดาวฤกษ์เพื่อช่วยเจ้าในฐานะพ่อแม่นี่คือสิ่งที่เราควรทำหากข้าอยู่ที่นั่นในขณะนั้นข้าก็คงจะเลือกแบบเดียวกันหลังจากที่ข้ากลับมาข้าเลือกที่จะล่าถอยออกจากการแย่งชิงของโลกในปัจจุบันเพราะเหตุนี้มีปัญหากับความก้าวหน้าของข้าในครั้งนี้มีบางอย่างผิดปกติกับสายเลือดของราชามังกรทองสายเลือดราชามังกรทองไม่เพียงสืบทอดพลังและความแข็งแกร่งทางกายภาพของเทพมังกรเท่านั้นแต่ยังสืบทอดความคิดชั่วร้ายและรัศมีที่รุนแรงของเทพมังกรอีกด้วยและนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญในอนาคตเจ้าควรใส่ใจกับมันอาณาจักรเทพเจ้ามีอยู่จริงและข้าสามารถบอกเจ้าได้อย่างมั่นใจว่าปู่ของเจ้าเป็นผู้ก่อตั้งสำนักถังซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทวีปเมื่อสามหมื่นปีก่อนเทพสมุทรถังซานหรือราชาแห่งอาณาจักรเทพการหายไปของอาณาจักรเทพในปัจจุบันนั้นเกิดจากภัยพิบัติในจักรวาลอาณาจักรเทพถูกพัดพาไปด้วยความปั่นป่วนของเวลาและมิติถึงมันจะหายไปแต่ข้าสัมผัสได้ว่าปู่ของเจ้าและคนอื่นๆจะต้องยังมีชีวิตอยู่และวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมาเป็นช่วงที่เกิดภัยพิบัติในโลกแห่งเทพเจ้านั้นครึ่งหนึ่งของเทพเจ้ามังกรที่ถูกผนึกไว้แต่เดิมคือราชามังกรทองหลบหนีไปได้แม้ว่าปู่ของเจ้าจะสังหารมันไปแล้วแต่มันก็ได้ฉีดพลังของมันเข้าไปในร่างกายที่เพิ่งเกิดใหม่ของข้าด้วยความตั้งใจที่จะทำร้ายข้าและทำให้ปู่และย่าของเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความหวังปู่ของเจ้าวางผนึกสิบแปดชั้นไว้ในร่างกายของข้าเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าดูดกลืนพลังวิญญาณเทพเจ้ามากเกินไปและกระตุ้นพลังมังกรทองในร่างกายของข้าก่อนที่อาณาจักรเทพจะถูกพัดพาออกไปปู่ของเจ้าได้ส่งข้ามาที่ทวีปโต้หลัวนี่เป็นวิธีที่ทำให้ข้าเติบโตขึ้นมาในทวีปนี้อาจกล่าวได้ว่าเลือดของราชามังกรทองทำให้ข้ามีพลังมหาศาลแต่มันเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คอยรบกวนใจข้าและควบคุมข้ามาโดยตลอดย้อนกลับไปเมื่อข้าถูกแช่แข็งตลอดกาลกับแม่ของเจ้าสายเลือดราชามังกรทองของข้าได้ทะลุผ่านผนึกที่สิบหกแล้ว ซึ่งทำให้ข้ามีพลังเช่นนี้คราวนี้เพื่อช่วยแม่ของเจ้าบวกกับการสะสมพลังมาหมื่นปีข้าจึงฝ่าฟันผ่านผนึกที่สิบเจ็ดมาได้ ผนึกของราชมังกรทองจึงตื่นขึ้นอีกครั้งและข้าก็ต่อสู้กับมัน เพื่อควบคุมร่างกายของข้าโชคดีเพราะหัวใจของข้ามีความมั่นคงอยู่ จุดประสงค์ของการปลีกตัวอยู่อย่างสันโดษคือการปราบปรามผนึกราชามังกรทองให้สงบลง บนผนึกระดับที่สิบแปดและในขณะเดียวกันก็รวมผนึกไว้ไม่ให้คลายออกก่อนที่ปู่ของเจ้าจะกลับมาถึงข้าจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าผนึกนี้ไม่ได้ถูกเปิดออกมา ไม่เช่นนั้นร่างกายข้าจะกลายเป็นของราชามังกรทองเมื่อวิญญาณของราชามังกรทองถูกปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ข้าคงจะสูญเสียการควบคุมไปโดยสิ้นเชิง ข้าอยากอยู่กับเจ้าและติดตามดูเจ้าเติบโตอย่างไรก็ตามปัญหาของข้าก็ร้ายแรงเกินไปแล้วนับประสาอะไรกับเจ้าในกระบวนการฝึกฝนของเจ้าต้องจำไว้ว่าเจ้าต้องรักษาสมดุลของสายเลือดราชามังกรทองและสายเลือดราชามังกรเงินที่อยู่ในตัวเจ้า ตอนนี้ข้าเข้าใจสถานการณ์ของเจ้าอย่างสมบูรณ์แล้วแก่นแท้ของเทพเจ้ามังกรอยู่ที่แม่ของเจ้าเมื่อเธอตื่นขึ้นมา ข้าจะให้เธอนำแก่นของเทพเจ้ามังกรมอบให้กับเจ้า เมื่อการฝึกฝนของเจ้าถึงระดับขีดจำกัดในอนาคตก็จะสามารถฟื้นคืนชีพเทพเจ้ามังกรที่แท้จริงได้ในที่สุดสิ่งที่แม่เจ้าและข้าทำไม่ได้ก็หวังว่าเจ้าจะทำได้และเทพเจ้ามังกรที่เจ้าฟื้นคืนชีพจะต้องละทิ้งความรุนแรงและรักษาความเมตตาไว้เท่านั้นความคิดนี้เป็นความหวังสูงสุดของเราณเวลานั้นบางทีเจ้าอาจช่วยข้าแก้ปัญหาของข้าได้ ต่อหน้าเจ้าข้าไม่สามารถพูดคำเหล่านี้ออกมาได้ เพราะจริงๆแล้วข้ารู้สึกกลัวอยู่ในใจไม่รู้ว่าเจ้าจะมองเราอย่างไรแต่ข้าอยากจะบอกเจ้าจริงๆว่าแม่ของเจ้าและข้ารักเจ้ามากเมื่อรู้ว่าเจ้าเป็นลูกของข้าข้าอยากจะสละชีวิตให้เจ้า เพื่อชดใช้หนี้ที่ข้ามีต่อเจ้าข้าเป็นหนี้เจ้ามาหมื่นปีแล้วข้าขอโทษนะลูกชายข้าขอโทษจริงๆอย่างไรก็ตามข้าอดไม่ได้จริงๆข้ายังอยากพูดอะไรบางอย่างกับเจ้าในนามของข้าและแม่ของเจ้าเรารักเจ้ามาก น้ำตาไหลอาบแก้มเขาอย่างควบคุมไม่ได้จากเสียงของถังวูหลินหลานซวนอยู่สัมผัสได้ถึงอารมณ์อันลึกซึ้งจริงๆตัวเขาเองเกิดจากไข่เมื่อพ่อแม่ของเขาเลือกที่จะตายเพื่อความรักของพวกเขาพวกเขาจะไม่มีวันตายหลังจากถูกแช่แข็งข้าไม่รู้ว่าข้าต้องใช้เวลากี่ปีกว่าที่ข้าจะคลอดออกมาและเมื่อน้ำแข็งละลายพวกเขาก็ต้องแยกจากกัน และเป็นเพราะความเจ็บปวดทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานทั้งสองจึงความจำเสื่อมแบบที่พวกเขาเลือกเองเมื่อพวกเขาตื่นขึ้นและสูญเสียความทรงจำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพวกเขาทอดทิ้งเขาไป ข้าไม่ได้โทษพวกท่านจริงๆไม่เคยเลยมีพวกท่านอยู่ข้ามีความสุขมากหลานซวนอยู่พึมพำน้ำตาของเขาเริ่มไหลแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงของถังวูหลินดูเหมือนจะหยุดหายใจข้าพูดความรู้สึกข้าไปหมดแล้วและข้าก็รู้สึกดีขึ้นแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเจ้าจะยอมรับมันได้หรือไม่ แต่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งพูดตรงๆถ้าเทียบกับข้าแล้วเจ้ายังดีกว่านิดหน่อยจนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เคยพบปู่และย่าของเจ้าเลย แต่ข้าก็ยังคิดถึงพ่อและแม่ของข้าตลอดเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า